นิยายรัก เรื่อง เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อน แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 13 วันนี้ดอนเดวิดไม่ต้องหงุดหงิดกับการมัวแต่คิดถึงอดีตเลขา เมื่อวันนี้เขาพาเจ้าหล่อนมาทำงานด้วย แม้ชายหนุ่มจะเห็นสายตาสงสัยใคร่รู้ของบรรดาพนักงานที่มองมาแต่ทว่าเขาไม่สน กันฤดีก็ไม่ได้เต็มใจจะมาด้วยสักเท่าไหร่ เพียงไม่กล้าขัดแย้ง เพราะมันเป็นคำสั่งของคุณหญิงดรุณี นั่งเงียบๆ อย่ารบกวนการทำงานของฉัน ทันทีที่ทั้งคู่อยู่ภายในห้องทำงาน คนตัวโตก็เอ่ยปากสั่งเสียงห้วน วันนี้มีเอกสารต้องตรวจดูจำนวนมาก รวมถึงมีนัดคุยงานกับลูกค้าคนสำคัญ โดยยังชำเลืองมองร่างระหงอยู่เป็นระยะระยะ เนื่องด้วยสัมผัสได้ถึงไอของความเคืองโกรธ ถ้าอย่างนั้นหงขอออกไปนั่งกับพี่นภาได้ไหมคะ เป็นเพราะเธอไม่อยากจะอยู่ใกล้เขา และไม่อยากจะมีเรื่องทะเลาะกับเขา จึงเอ่ยปากขอ เขาไม่แย้ง เพราะรู้ว่าเธอยังงอน จึงไม่ขัดใจ กดโทรศัพท์เรียกให้นภามาพาเธอออกไปตามที่เธอร้องขอ ไม่นานนภาก็เข้ามา เพื่อพากันฤดีออกไปจากห้อง กระนั้นคนปากร้ายก็ส่งสายตาไปหานภา เป็นเชิงว่าให้ดูแลภรรยาของเขาให้ดี แม้อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่รู้เรื่องของเขา ที่จดทะเบียนสมรสกับกันฤดีแล้วก็ตาม ก่อนที่เขาจะก้มหน้าก้มตาทำงานของเขาต่อ เมื่ออยู่ในมาดของเจ้านาย ดอนเดวิดยิ่งดูน่าเกรงขาม สายตาคมเข้มพิจารณาตัวอักษรด้วยความแม่นยำถึงผลกำไร ผลได้ผลเสียของโรงแรม ก่อนหน้านี้โรงแรมโดนพิษเศรษฐกิจเล่นงาน ทำให้เขาค่อนข้างเครียด เขาจึงต้องเร่งทำกำไรให้กลับคืนมาโดยเร็ว เวลาผ่านไปไม่นาน เขาก็โผล่หน้ามาหากันฤดี ซึ่งยังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของนภา ฉันมีนัดจะไปพบลูกค้า เสียงห้วนบอกภรรยาป้ายแดง แม้จะไม่มีใครที่นี่รู้ว่าเธอจดทะเบียนสมรสกับเขาแล้ว แต่ทุกคนที่นี่รู้แค่ว่าคุณหญิงดรุณีใจดีรับผู้หญิงตาบอดอย่างเธอมาดูแล เพราะความสงสาร หงขออยู่กับพี่นภาก็ได้นะคะ ที่จริงเธออยู่กับนภาแล้วสบายใจกว่าอยู่กับเขาเป็นไหนๆ อีกอย่างชายหนุ่มจะออกไปทำงาน เธอไม่อยากจะเป็นภาระหรือรบกวนเขาจึงเอ่ยขอตามความต้องการด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เธอต้องไปกับฉัน นภาเขาก็ต้องมีงานต้องทำ คนเผด็จการไม่มีทางปล่อยให้เธอห่างตา เดี๋ยวเกิดไป เป็นอะไรขึ้นมาอีก กาลฤดีจึงได้แต่ต้องยอมก้มหน้าตามใจเขา ไม่นานรถคันหรูก็พาเธอมาที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ใจกลางเมือง การจราจรติดขัดเหลือเกิน มันทำให้ดอนเดวิดหงุดหงิด เขามองนาฬิกาหลายหน เพราะกลัวว่าจะไปสาย แต่กว่าจะมาถึงก็แทบแย่ สองเท้าของคนร่างใหญ่รีบก้าวฉับๆไปให้ทันเวลา และด้วยความเร่งรีบ ทำให้เขาลืมกันฤดีไปเสียสนิท เธอมองตามเขาแล้ว แต่ทว่าเธอก้าวตามเขาไม่ทัน บวกกับภาพอันเลือนราง คุณดอน เธอเรียกเขาแล้วแต่เพราะไม่ทัน เธอจึงชนเข้ากับชายหญิงสองคน ซึ่งทำให้เธอล้มลงกับพื้น ว้าย สาวน้อยถลาล้มลงกับพื้นทันใด เสียงร้องของกัลฤดีทำให้คนรีบ หันหลังกลับมามองอีกครั้ง หง เขาตกใจรีบกระโจนเข้าหาคนที่ล้มลง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ดอนเดวิดรีบมองสำรวจร่างบอบบางที่ยังนั่งอยู่บนพื้นด้วยความตกตะลึง เธอส่ายหน้าช้าๆ เพราะนอกจากจะตกใจเธอก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บตรงไหน ขณะที่ดอนเดวิดหันไปขอโทษขอโพยคู่รักที่กัลฤดี เดินไปชนเข้า ซึ่งอีกฝ่ายเองก็ไม่ถือสาเมื่อรู้ว่าหญิงสาวตาไม่ดี คราวนี้เขาจึงจับจูงเธอ หงบอกแล้วไม่เห็นต้องพาหงมาด้วยเลย หงเกะกะคุณเปล่าๆ เธอบ่นเพราะรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องเป็นภาระให้เขาแน่ๆ แต่เขาทำเพียงหันกลับมาดู เธอก็ได้ยินแล้วนี่ว่าแม่ฉันสั่งให้พาเธอมา อีกอย่างถ้าปล่อยเธอไว้ แล้วเกิดเธอเป็นอะไรขึ้นมาอีก คุณแม่ก็จะมาดุฉันอีก หญิงสาวได้ยินว่า ได้ยินเขาว่าอย่างนั้นก็ได้แต่เศร้า เธอเป็นภาระของเขาทั้งหมดเลย และที่เขาทำก็เพราะคำสั่งของคุณหญิงดารุณี ในที่สุดมือใหญ่ก็พาเธอมาถึงที่หมาย โชคดีที่เขามาก่อนลูกค้า เขาหันกลับมาหาเธออีกรอบ ก่อนจะพาเธอลงนั่งเพื่อรอลูกค้าที่นัดไว้ รู้อยู่หรอกว่าเธอน่ะเกะกะจริงอย่างที่ว่า แต่สำหรับหัวใจของเขามันไม่ใช่เลยสักนิด เขาสั่งน้ำส้มมาให้เธอเพื่อเอาใจแต่ไม่ใช่การกระทำ <coughs> ใช้การกระทำแทนคำพูด ทำให้กาฤดีไม่เข้าใจเขาจริงๆ ไม่รู้ว่าเขาจะลากเธอมาด้วยทำไม ในเมื่อเธอช่วยอะไรเขาไม่ได้ เธอไม่มีประโยชน์ มีแต่จะเป็นภาระ ไม่กี่นาทีลูกค้าก็มาพบเขา หญิงสาวได้เห็นภาพของเขาอย่างไม่ชัดเจน แต่ยังจดจำได้ดีว่าเวลาที่เขาทำงาน เวลาที่เขามีความใจเย็นและตั้งใจทำงาน เขาจะใจเย็นมาก จนเธอเผลอจดจ้องเขาด้วยความหลงใหล เขาเก่งและฉลาด มีความสามารถในการเจรจา ซึ่งพร้อมยอมอ่อนข้อเมื่อจำเป็น จนร่างละหงต้องแอบค่อนคอดอยู่ในใจ ที่กับเธอไม่เห็นว่าเขาจะยอมอ่อนข้อให้บ้างเลย มีแต่หนักข้อมากขึ้นในทุกๆวัน กาฤดีเผลอทำปากยื่นหน้ามุ่ย แล้วขยับตัวออกห่าง แต่ในจังหวะนั้นเธอไม่ทันระวัง มือเล็กจึงปัดไปโดนอะไรบางอย่างซึ่งเธอไม่รู้ตัว ใหญ่บ้า หงไม่ได้ตั้งใจ หงขอโทษค่ะ กาฤดียกมือไหว้ขอโทษ เธองี่เง่า เพราะมือของเธอดันไปปัดโดนแก้วน้ำส้มเข้า จนมันหกเลอะเทอะจนไปเปื้อนเอกสารของเขา เอกสารสำคัญที่เขาใช้คุยงานสำคัญอยู่ เอกสารของฉันเปียกหมด โถเอ้ย ทำไมถึงได้ซื่อบื้อขนาดนี้นะ ดอนเดวิดอดไม่ได้ที่จะต่อว่า เขารีบหยิบเอกสารขึ้นมาเพื่อเช็ด ก่อนจะเอ่ยขอโทษขอโพยลูกค้า โชคดีเหลือเกินที่อีกฝ่ายไม่ได้ว่าอะไร หงขอออกไปนั่งรอข้างนอกดีกว่านะคะ เธอกระซิบบอกเขาด้วยความเกรงใจ เพราะรู้ตัวว่าเธอน่ะเกะกะ ไม่ต้อง นั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละ เขาบอกเสียงห้วน เกิดเขาปล่อยให้เธอพ้นหูพ้นตาไปอีก เธอก็จะสร้างปัญหาให้เขาต้องปวดหัวอีก อยู่ข้างๆเขานี่แหละดีที่สุดแล้ว แต่ เงียบนะกันฤดี ผิดแล้วยังจะมาเถียงอีก หนนี้เขาถึงกับดุเธอเสียงดัง เธอจึงได้แต่นั่งนิ่งๆ จนการเจรจาธุรกิจจบสิ้นได้โดย ลงได้ด้วยดี ขณะที่กันฤดีได้แต่สำนึกผิดในสิ่งที่ตนเองได้กระทำลงไป ขณะที่เขาร่ำลาคู่ค้าธุรกิจอีกฝ่าย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครู่เดียวดอนเดวิดก็ดึงข้อมือของหญิงสาวกลับไปที่รถ โดยที่กันฤดีไม่ได้เอ่ยปากบ่นอีกเลยสักคำเดียว ก้มหน้าก้มตาเดินตามแรงลากจูง ดวงหน้าหวานย่ำแย่และเศร้าสลด เธอรู้สึกว่าตนเองเป็นตัวสร้างปัญหาไม่จบไม่สิ้น กระทั่ง โดนตอกย้ำอีกรอบ ชอบสร้างปัญหา ซาตานบ่น สีหน้าสำแดงความร้ายกาจและหันมามองคนที่นิ่งเงียบไป เงียบทำไม หรือว่าไม่มีอะไรจะเถียง หงรู้ตัวว่าผิด หงขอโทษค่ะ หญิงสาวก้มหน้ารับผิด น้ำตารื้นอาบสองดวงตา เธอรู้ว่าเธอผิดเต็มประตู เธอไม่อยากจะโทษใครอีกนอกจากตัวเอง คำพูดกับนัยน์ตา ทำให้ซาตานสะอึก ทั้งที่เขาพยายามจะข่มความโกรธ ใช่ว่าเธอจะผิดคนเดียวซะที่ไหน เขาเองก็มีส่วนอยู่มาก ในเมื่อกัลฤดี ก็บอกอยู่แล้วว่าเธอไม่ได้อยากจะมาด้วย เพราะกลัวจะเกะกะ เขาต่างหากล่ะที่ไม่ยอมรับฟัง แต่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ทำให้ดอนเดวิดไม่ยอมเอ่ยคำว่า ไม่เป็นไร ฉันเองก็ผิด เขาเอาแต่เงียบไปตลอดทาง และตรงดิ่งกลับบ้าน เพราะคิดว่ากัลฤดีคงอยากกลับบ้านมากกว่า เพราะเธอพยายามปิดบังน้ำตาเอาไว้ เมื่อรถจอดสนิท ที่หน้าบ้าน กัลฤดีก็รีบลงจากรถและกลับขึ้นห้องทันทีด้วยใบหน้าที่อมทุกข์ ส่วนคนปากร้ายไม่ได้ลงจากรถ เพื่อไปปลุกปลอบ เพราะยังมีงานสำคัญรออยู่ที่บริษัท ได้แต่มองตามหลังกัลฤดีที่วิ่งหายเข้าบ้านไป ก่อนที่เขาจะถอนใจและตรงกลับบริษัท ในใจของเขาว้าวุ่น เขาอยากเอ่ยขอโทษ อยากจะพูดจาดีๆ แต่ปากมันชอบทำให้ใส่ร้ายเธอ ฝ่ายของกฤดีทิ้งตัวลงบนเตียง ทั้งอ่อนล้าทั้งอ่อนใจ พร้อมไม่อยากจะต้องสู้ ไม่อยากสู้รบกับดอนเดวิดอีกแล้ว เธอขอยกธงขาวยอมแพ้ มีหลายเรื่องประเดประดังเข้ามาในชีวิต มันยุ่งยากเกินกว่าจะแบกรับได้ไหว ทำให้รู้สึกว่าเธอสมควรจะก้าวออกมาจากชีวิตของเขา ดวงหน้าหวาน เบือนหน้าออกไปมองท้องฟ้านอกหน้าต่าง มือบางๆไขว่คว้าอิสระ แม้จะมองได้อย่างลางเลือน ตอนนี้เธอไม่ต่างจากหงส์น้อยที่ถูกขังกรงเอาไว้หลังจากทบทวน จึงไม่รอช้า เธอขอให้ราตรีช่วยจูงมือเธอไปพบกับคุณหญิงดารุณี เพราะมีเรื่องอยากจะขอร้องท่าน คุณแม่คะ จ๊ะ หนูหง หงอยากจะขอย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านค่ะ เธอหมายถึงห้องเช่า ซึ่งเธอกับแม่เคยอยู่กันที่คลับ ในเมื่อเธออยู่ที่นี่ไปก็จะสร้างแต่ปัญหากับความวุ่นวาย เธอจึงอยากจะกลับไปอยู่ในที่ทางของตนเองที่เคยจากมา ไม่ได้ จะไปอยู่ได้ยังไง ในเมื่อหนูหงเป็นแบบนี้ ดารุณีไม่ยอมให้ลูกสะใภ้ต้องย้ายกลับไปแน่ สายตาก็ไม่ดี ยิ่งกลัวว่าเธอจะเป็นอันตราย แล้วจะดูแลตัวเองได้ยังไง อีกอย่างไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วด้วย หงไม่อยากเป็นภาระให้ใคร หญิงสาวบอกถึงเหตุผลด้วยน้ำเสียงเศร้า ไม่คิดโทษใครนอกจากตนเอง อีกทั้งเธอเบื่อเบื่อเหลือเกินที่ต้องมานั่งทะเลาะกับดอนเดวิด นี่เจ้าดอนมันว่าหนูหงงั้นเหรอจ๊ะ ดารุณีถามด้วยน้ำเสียงเครียด เพราะคนเดียวที่คอยจะแต่หาเรื่องก็มีแต่บุตรชายของตนเองเท่านั้น เปล่าหรอกค่ะ หงอึดอัด หงปรับตัวกับที่นี่ไม่ได้ เพราะเธอไม่อยากจะกล่าวโทษคนอื่น และไม่คิดจะฟ้องคุณหญิงดารุณีว่าแท้จริงส่วนหนึ่งนั้น เธอก็คิดอยากจะไปเพราะคนปากเสีย แต่ไม่ใช่เพราะเขาร้าย แต่เธอไม่อยากมานั่งทะเลาะกับเขาทุกวันให้ปวดหัว สู้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นจะดีสักกว่า และจะไปอยู่ที่นู่นหนูจะดูแลตัวเองยังไง หงไม่ได้ตาบอดนะคะ หงยังพอมองเห็นลางๆ หง พอช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ เพราะอยากให้ดารุณีเชื่อใจ และเธอเองก็มีความมั่นใจเต็มร้อย แต่เธอต้องทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ งั้น แม่ขอถามเหตุผลหน่อยจะได้ไหม ถ้าหนูหงตอบความจริง แม่ก็จะให้ไป ดารุณีถามเสียงปราณี เพราะไม่อยากจะกดดันหรือบังคับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของกันฤดี แต่อย่างไรเสีย เธอก็ต้องมั่นใจว่าลูกสะใภ้จะต้องปลอดภัย และไม่เจอกับความลำบาก หญิงสาวพยักหน้าพร้อมกับนิ่งเงียบไป ชั่วเพียงอึดใจเธอก็ตอบตามความเป็นจริง หงไม่อยากเป็นภาระให้คุณดอนค่ะ ท่านถอนหายใจออกมาอย่างแผ่วเบา แต่ลูกชายของแม่ทำให้หนูต้องเป็นแบบนี้ เห็นทีคราวนี้ดารุณีจะต้องเล่นงานลูกชายอย่างหนัก ที่ทำผิดแล้วยังไม่รู้จักปรับปรุงตัว แต่หงเองก็ผิด อย่าโทษเขาเลยค่ะ หญิงสาวก้มหน้า เพื่อรับโชคชะตา มันมักจะเล่นตลก แต่คนอย่างเธอก็ไม่เคยท้อ บางที เมื่อเธอห่างจากเขา อาจทำให้จิตใจคลายตัวออกจากความทุกข์ และคลายความน้อยใจไปได้บ้าง คุณหญิงดารุณีจำใจต้อง ถอนหายใจ ก่อนจะมองใบหน้าอันเศร้าสร้อยและหมดคำที่จะพูด ถ้าหนูหงคิดว่าการได้กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วมีความสุข แม่ก็จะยอมให้ไป แต่ต้องมีคนไปดูแลหนูหงด้วยนะ และที่บ้านที่ว่าแม่จะให้ไปใหม่นั้น ไม่มีทาง ที่แม่จะยอมให้หนูกลับไปอยู่ที่ไนท์คลับนั้นอย่างเด็ดขาด <coughs> สาวน้อยรีบพยักหน้าตอบรับ ที่ไหนก็ได้ ตอนนี้เธอไม่ขัดข้อง แล้วรีบพนมมือขึ้นไหว้ขอบคุณในความดีที่ไม่เคยทอดทิ้งหงส์ตัวน้อยที่กำลังหัดบิน หนูหง ตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันว่าจะเลือกให้ใครไปดูแล ค่ะ แต่หงขอไปวันนี้เลยนะคะ ดารุณีหนักใจไม่น้อย แต่ยินยอมพยักหน้ายินยอม พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องจัดเตรียมพากัลฤดีไปพักที่บ้านหลังหนึ่งของตนที่อยู่แถวชานเมือง แกไปทำอะไรหนูหง เพียงก้าวเท้าเข้ามาในบ้าน ดอนเดวิดก็ต้องชะงักกับคำถามและน้ำเสียงอันกรุ่นโกรธของมารดา ผมเนี่ยนะจะไปทำอะไรคนโปรดของคุณแม่ เขาค่อนข้างหงุดหงิดเพราะไม่รู้ว่ากฤดีไปฟ้องอะไรมารดาของเขาอีกหรือจะงอนที่โดนดุเมื่อตอนกลางวัน แต่ปกติเรื่องแค่นี้เธอก็ไม่น่าจะถึงขั้นทนไม่ไหว แล้วเอามาฟ้องแม่ของเขา ถ้าแกไม่ทำแล้วหนูหงจะขอออกจากบ้านนี้ไปทำไม คนเป็นแม่เชื่อมั่นเหลือเกินว่าต้นเหตุจะต้องมาจากลูกชายของตนเป็นแน่ที่สร้างความอึดอัดให้แก่สะใภ้คนโปรด ฮะ นี่กฤดีจะไปจากที่นี่หรอครับ ดวงตาคมเบิกกว้างและตกใจไม่น้อยก่อนหัวใจอันแข็งแกร่งจะกระตุกวาบ ใช่ ไม่ได้จะไปแต่ไปแล้ว ดารุณีบอกเสียงระอาไม่เข้าใจว่าทำไมลูกชายตนถึงไม่ยอมสงบศึกกับกฤดีเสียที จะมัวทิฐิทำท่าเป็นรังเกียจสาวน้อยที่น่าสงสารไปอีกนานสักเท่าใด หรือต้องจากกันไปแบบไร้ลมหายใจก่อนถึงจะคิดได้ เป็นแบบนี้ก็ดีนะสิครับ ดอนเดวิดพูดแล้วก็หัวเราะอย่างมีความสุข ตาดอน ดารุณีตวาดแต่ทว่าเขาไม่สนเขาหันหลังเดินเลี่ยงเข้าห้องนอน ห้อง ที่เคยเป็นห้องของเขา เขาทิ้งตัวลงนั่ง รอยยิ้ม เสียงหัวเราะเหือดแห้งไปนานแล้ว ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเธอไม่มีกันฤดี แม้แต่ข้าวของที่เธอเคยใช้มันก็หายไปหมด หัวใจของเขาเศร้าหมอง มันเหือดแห้ง ไปแล้วสินะ เขาบ่นก่อนจะยกมือหนาขึ้นปิดหน้า ผ่อนลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน เยบ้า เยขี้แย แค่นี้ก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ซาตานปากร้ายทิ้งตัวลงนอนยกมือก่ายหน้าผาก ทำไมหัวใจของเขามันจะขาดจะให้ได้ ก็แค่คนที่เป็นภาระ คนที่เกะกะย้ายไปอยู่ที่อื่น ไม่มีใครให้เขาต่อว่าด้วยถ้อยคำร้ายๆ เขาควรจะดีใจ ไม่ใช่หรอ แต่ทำไม เขากลับรู้สึกเสียใจ เขาเองก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง จบแล้วนะคะ เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อน ตอนที่13เนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะได้ฟังใน ตอนเย็นวันที่20ค่ะ ประมาณ 6 โมงเย็นเนาะ ก็ ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้ตาแต่งได้แค่2ตอนนะ ก็ยังไม่รู้ก็ลองเดาดูค่ะว่าจะมีลง ตอน 2 ทุ่มหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมีมันก็มีอะค่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วตาก็จะแบบ ใช้เวลานอนประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาเขียนเนาะ เพราะว่ามันมีเวลานอนประมาณนี้แหละค่ะ ก็ ประมาณ ตื่นขึ้นมาแล้วก็เขียน แล้วก็จะไปหลับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเขียนอะไรประมาณนี้ค่ะ ตาจะใช้ชีวิตอยู่ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าพอมันได้นอนสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะมีไอเดียขึ้นมาแล้วก็เขียนต่อได้อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของเสียงแหบๆเนาะ บางทีตาก็ต้องวอร์มเสียงก่อนเนาะ เพียงแต่ว่า มันวอร์มแล้วค่ะ <laughs> วอร์มได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็มาอ่านอะไรเงี้ย มันก็เลยยังมีเสียงแหบๆมา ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันเนี้ย ต้องขออภัยที่มันเงอะงะไปบ้างนะ เพราะว่าตา แบบ เขียนแบบไม่ได้วรรคเนอะ มันก็เลยรีบๆ ต้องขออภัยนะคะ ถ้าไม่เงอะงะก็ไม่ใช่ตาใช่ปะ <laughs> อย่างที่บอก เขียนผิดเอง นักเลงพอ นี่แหละ ตา Anutta เขียนผิดเอง พากเอง ผิดเอง นักเลงพอใช่ไหม นั่นแหละ ประมาณนั้น ถูกต้องเลย <coughs> เอาละค่ะ ขอบคุณเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ช่วยเหลือเรื่องรายได้ของตานะคะ ก็ ขอให้มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ขอให้นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ ทำงานก็อยากได้เงินเนาะ เพื่อนๆก็แค่เสียค่าอินเทอร์เน็ตมาดูตาใช่ไหม ตาก็ขอแลกกันนะคะ ตาก็จะได้มีนิยายเนาะ มีแรงทำนิยายมา อ่านให้คุณฟังเนาะ มีแรงเขียน มีแรงทำเนาะ เพราะว่าถ้าตาไม่ได้รายได้เลยเนี่ย ตาก็ ไม่รู้จะทำไปทำไม จริงไหมล่ะ เนาะ ก็ถือว่าแลกกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ร่ำรวยกันแล้วกันนะสำหรับคนที่ช่วยเหลือตานะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุสาธุค่ะ แล้วเอาไว้ติดตามกันต่อเรื่องหน้านะคะ เรื่องนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยเนาะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่กดกระดิ่งแล้วก็อย่า กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามนิยายของตาเนาะ จะมี วิดีโอต่อจากนี้นะคะประมาณ4นาทีเนาะก็ขอรบกวนให้เข้าไปฟังนะคะจะได้รู้เนาะว่าตามีความเป็นมายังไงเนาะ ไม่ใช่มาถาม <laughs> บางทีตาก็ไม่มีเวลาตอบนะคะเพราะว่าตาถือว่าตอบในคลิปแล้วเนาะตาก็เลยไม่ได้ตอบนะคะแล้วก็มีเวลาบางครั้ง ตาจะตอบให้ค่ะ <coughs> ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะเรื่องเสียงของตาเนาะ ก็มันยังไม่หายขาดหรอกค่ะต้องเป็นเดือนๆด้วยแหละ เนาะแล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่รักษาสุขภาพด้วยค่ะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะตา Anutta คือนามปากกาของตานะคะตาไม่มีแอดมินนะคะตาทำ ช่องนี้ด้วยตาเองนะในตัวของตาเองนะคะตามี1สมองนะคะมี2มือมีปากกาและกระดาษนะคะเสียงพากย์และโทรศัพท์1เครื่องนะคะตามีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตาไม่เก่งพอเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะตาก็ทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะตาใช้เวลาทำงาน หลังจากเลิกทำงานประจำมาเขียนนิยายนะคะใน1วันตาอาจจะ1ลงถึง1 ถึง 3ตอนนะคะก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะแล้วก็อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกับตาก็สามารถคุยได้นะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะแต่ช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะทำความรู้จักกันก่อนนะคะก่อนจะว่าอะไรกรุณามีสติในการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ของไลค์นะคะสัญลักษณ์ไลค์นะคะเข้าไปในนั้นนะคะหาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยค่ะ คุณอยากฟังนิยายเรื่องไหนคุณก็เลือกใน playlist ในช่องที่ตามีอยู่นะคะเลือกแล้วกดตอนที่1หรือลูกศรมันจะรันให้คุณ ไปเรื่อยๆนะคะยกเว้นตอนล่าสุดที่ตาลงไปนะคะเรื่องล่าสุดที่ตากำลังลงมาดูได้จากในช่องของวิดีโอนะคะคุณจะรู้ว่า อันนี้คือตอนล่าสุดมันจะอยู่บนสุดนะคะของช่องเนอะ เรื่องที่ตายังเขียนไม่จบตาไม่สามารถตอบได้นะคะว่าตาจะเขียนได้กี่ตอน นะคะเพราะว่าตาเขียนวันต่อวันค่ะตาเรียบเรียงวันต่อวันตามีพล็อตเรื่องเอาไว้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ตายังตอบไม่ได้นะคะว่ามีกี่ตอนเพราะฉะนั้นแล้ว มันจะจบตอนไหนตาจะแจ้งในชุมชน ชุมชนอยู่ที่ไหนก็อยู่ในช่องของตานั่นแหละค่ะ คุณสามารถดูได้ในนั้นเลยนะคะ และเราก็จะได้ทำความรู้จักกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook ให้ตาบ้างก็ได้ ช่วยเหลือรายได้ตาบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตายังมีหนี้สินเนาะ ตาทำงานค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้พักค่ะ ตาก็เลยหารายได้พิเศษจากการเขียนนิยายและลงใน YouTube ตาลงให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าอะไรเลยนอกจากค่าไฟจากแบตเตอรี่และค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายเท่านั้นเองค่ะ เป็นตามนี้ละเนอะ เพราะฉะนั้นรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ หากคุณอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ถ้าตาตอบได้ตาจะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้เนาะ เพราะบางครั้งตาก็ไม่มีเวลาค่ะ แม้แต่เวลานอนบางครั้งตาก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับท่านที่ช่วยเรื่องรายได้ของตาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็หากผู้ที่เข้ามาติดตามในแต่ละวันนะคะ ที่ชอบนิยายของตานะคะ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนสุดท้ายเลยนะคะ รบกวนดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ